สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ที่รักทุกท่านนะฮะ วันนี้ครับ ได้มีโอกาสมาเยี่ยมทีมงานเสี่ยสุนนะ เสี่ยสุนทุนเยอะครับ มาดู เจ้ารถ คันใหม่ของเขานะ นี่ครับ โอ้ ทางครับขึ้นปากบ่อครับพี่น้อง ดูครับ นี่เรามาดูใกล้ๆเลยเขากำลังพักเที่ยงนะครับพี่น้อง กำลังกินข้าวอยู่ โอ้ น้ำออกนะครับพี่น้อง ดูครับ โอ้ น้ำออกครับ เรามาดูใกล้ๆเลยนะฮะ คันนี้ก็ออกมาได้ไม่กี่วันนี้เองนะครับ นี่ เป็น SK 200 ครับ Super XM นะฮะ เนี่ย ออกมาได้ ยังไม่ถึงครึ่ง ยังไม่ถึง10วันหรือยังไม่ถึงครึ่งเดือนหรือเปล่าประมาณนี้นะฮะ โอ้ มีตัวสายแยกด้วย นั่นนะ มีตัวสายแยก แต่ว่าสภาพรถก็ สวยงามนะครับพี่น้อง เรียกว่ามีโอกาสที่จะมาเยี่ยมเยือนครับ ทีมงานของเสี่ยศูนย์ทุนเยอะครับ เป็นครั้งแรกนะฮะ เรา ไม่ เคยได้มาถ่ายรถ ของเสี่ยศูนย์เลยนะครับ คันนี้ก็เป็นคันใหม่นะ เป็นคันใหม่ของเขาเลย ล่าสุดนะครับ จัดมาเลยครับ ได้ยินข่าวว่า ราคาก็ เกือบหลักสองเหมือนกันนะครับ คันนี้ Super XM SK 200 สวยงามนะฮะ ตรง หลังคาเนี่ยน่าจะย้ายมาเจอกิ่งไม้หรือเปล่า ตรงนั้น ก็ได้ยินข่าว ว่าออกรถใหม่รถใหม่ เป็นครั้งแรกที่เราเข้ามา ถ่ายให้พี่น้องได้ดูกันนะครับ นี่ ก็นี่ครับพี่น้อง สวยไหม พี่น้องดู ใกล้ๆนะครับ สภาพรถก็เนี่ยเท่าที่เห็นนะฮะพี่น้อง เนี่ยตามที่เห็นนะครับ เป็นน้ำมันออกนะ น้ำมัน เนี่ย น้ำมันออกก็จะวิ่งยากกันนิดนึงนะครับ ส่วน ดินก็ติดปุกกีกันนิดหน่อยนะฮะ มันมีรอยอะไรเหมือนกับ ไฮดรอลิกมันเยิ้มนะ หรือว่ามันรั่วหรือว่าตอนช่วงเปลี่ยนซีลกระบอกเปลี่ยนกระบอกเปลี่ยน ตัวกระบอกเนาะตัวไหนนะที่ว่ามันเสียนะครับ ที่ว่าปากกระบอกมันแตกนะที่เห็นคลิปดูนะที่ดูคลิปของเขานะฮะ เสียงเงียบนะครับพี่น้องเสียงเงียบ ตอนนี้เรามาก็เขา พักเที่ยงแล้วนะครับ วันนี้ คันนี้น่าจะมี เป็นตัวแยกปูนด้วยหรือเปล่านะที่ว่ามันมีแป๊บแล้วก็ลงไปข้างล่างนะ น่าจะใช่นะครับ ระบบตัวเส้นสาย แป๊บ มันมีเยอะนะ คิดว่าน่าจะเป็น ใช้ได้นะครับตัว ที่แยกปูนนะฮะ นี่ สภาพสวยงามนะฮะ ราคา แพงไหมพี่น้อง ราคา ผมได้ยินข่าวว่าประมาณ 1,500,000 นะ 1,500,000 แต่ว่าไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ แล้วพี่น้องก็ ถามพี่น้องหน่อยนะฮะราคานี้แพงหรือเปล่าหรือว่าถูกหรือเปล่า ผมว่าตามผมนะผมว่ามันน่าซื้อน่าเล่นนะครับ SK 200ในราคานี้น่าเล่นนะ ราคาไม่ถึงหลักสองนะ ราคานี้นะฮะ ก็ถือว่าสวยงามอยู่นะครับ เสียงเขาก็ดังดีอยู่ครับ ก็เราก็ไม่รู้นะก็รอดูระยะยาวอะ ว่ามัน การใช้งานของเขาจะเป็นยังไงนะครับแต่ว่าสภาพดูตามที่ดูแล้วช่วงลงช่วงล่างก็ยังแน่นอยู่นะฮะ เสียงเครื่องก็ ฟรีเครื่องก็เบา ราคานี้ก็ผมว่าก็น่าฟังน่าเล่นน่าลุ้นนะครับ น่าลุ้นอยู่ เราว่าจะเดินอ้อมๆดูรถเขาสักหน่อยนะครับ แต่ว่า น้ำมันแฉะนะฮะน้ำมันออก มันเดินไปไม่ได้ครับเปื้อนนะฮะ เสียงเครื่องดังดีมากแกนกระบอก ที่เห็นคลิปตอนที่ว่าถอดแกนกระบอกออกนะครับ ตัวบนนะตัวบน ตัวโน้นนะฮะ ประกอบเสร็จทำงานเรียบร้อย ประกอบเรียบร้อยแล้วก็มาทำงานแล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยวเรารอดูนะฮะการทำงานของเขาสักนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่า มาได้จังหวะเขากินข้าวพอดีนะครับ ได้จังหวะเลย ส่วนสีส่วน ภายนอกก็แจ่มใสนะฮะก็น่าจะเก็บสีมาเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าสภาพภายในเราไม่รู้นะว่าการซื้อรถ มือสองหรือว่าการซื้อรถเก่านอกนี่เราก็เสี่ยงนะเสี่ยงดวงนะครับ ดวงดีก็ได้นะฮะ นี่ครับมันเป็นการเสี่ยงดวงนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าอะไรมัน เสียบ้างอะไรบ้างนี่ก็มันก็ดูไม่ออกนะครับมันก็ดูได้แต่สายตานะฮะ มันก็มีระยะที่ เขาทำงานนะเราก็คอยดูไปเรื่อยๆว่าจะมีตัวไหนไหม ตัวดีไม่ดีอะไรยังไงนะฮะ นี่ครับ สำหรับรถการใช้งานแล้วก็เราก็ต้องใช้ไปด้วยซ่อมไปด้วยนะฮะ นี่ครับ เรียกว่า มันก็เป็นองค์ประกอบของเขาอยู่แล้วนะครับการทำงานการใช้งาน มันก็ต้องมีเสียเป็นเรื่องธรรมดานะครับ อยู่ที่ว่าเราดูแลรักษาเขาดีหรือเปล่านะฮะ เสียตรงไหนเราก็ดูแลซ่อมบำรุงเขานะครับ วันนี้เขาก็จอดอยู่นะฮะกินข้าวอยู่นะครับ มาดูครับตรงสลักของเขาบ้างนะ ก็เรียกว่าก็แน่นนะครับแน่นแน่นทุกที่นะเพราะว่า เขาก็ต้องทำให้มันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แกนกระบอกก็สวย เนี่ย ตรงนี้แหละเป็นที่ น่าจะเป็นที่แยก สองอันที่งอๆลงล่างนี่แหละ เก็บสีสวยงามครับพี่น้อง อาริยะ โกเบโก้นะครับ ช่วงลงช่วงล่างเต็มเปี้ยหมดนะฮะ โอ้ ทำงานลำบากเหมือนกันนะถอยขึ้นถอยลงมาอย่างนี้นะเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่มัน แคบๆหน่อยนะครับก็ค่อยเปิดมาเรื่อยนะ ตีเครื่องไว้เสียงดังดีมากนะฮะตัวนี้ ดังเงียบอยู่ ตัวเส้นเนี่ยเส้นใหญ่เนี่ยตัวเนี้ยน่าจะเป็นตัวแยกแน่นอนเส้นใหญ่ตัวแยกเนี่ย สองข้างเลยนะครับฝั่งโน้นเส้นเล็กฝั่งนี้เส้นใหญ่นะแป๊บใหญ่เลยนะ เดี๋ยวเรามารอดู การทำงานของเขานิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ